Capricious Capricorn ประกาศรักร้ายละลายหัวใจ เขียนโดย TheLittleFinger บทนำ มิกิ ควงหนุ่มฮอตออกสื่อ อัลจีไม่แคร์ ถูกหาว่าเป็นหนุ่มเพลย์บอยตัวพ่อ ที่มา Gossip Star เปลี่ยนคู่ควงรายวันอีกแล้ว หนุ่มมังกรเพลย์บอยตัวพ่อ อัลจี แห่ง F&M ที่มา Top Secret ไฮโซอัลจี ยิ้มรับฉายาเพลย์บอยไฮโซ ควงนางแบบหน้าใหม่ สวีทกลางผับอีกครา ที่มา Kisses Magazine บทที่ 1 โอเคค่ะ วันนี้เสร็จงานแล้วขอบคุณมากนะคะทุกคน เสียงตะโกนพร้อมเสียงปรบมือแปะๆ จากหญิงสาวร่างผอม ผู้สวมเสื้อยืดสีดำ แขวนป้ายคล้องคอว่าสตาฟดังขึ้น หลังการทำงานภายใต้แสงแฟลชที่สว่างวูบวาบหลายต่อหลายหนตลอดทั้งวันจบลง จากนั้นผู้หญิงคนเดิมก็หันมาทางฉัน ส่งยิ้มทักทายกว้าง พร้อมกับยกมือขึ้นชูนิ้วโป้ง ซึ่งเป็นเครื่องหมายแทนคำว่ายอดเยี่ยมมาให้ ก่อนเดินเข้ามาทักทาย อู้ เหนื่อยหรือเปล่าเนี่ยเซียร่า วันนี้ทำงานกันตั้งแต่เช้าเลย เหนื่อยเหมือนกัน แต่ก็ได้เงินดีนี่นะ ฉันตอบไปตามที่คิด แต่พอตอบไปแบบนั้น สตาฟที่ถามฉันก็เริ่มมองฉันด้วยสีหน้าเหมือนอึ้งค้างไปนิดหน่อย ก่อนจะหัวเราะแห่ๆรับเบาๆ แล้วรีบยกมือบอกลาทันใด ฮ่าๆ งั้นเหรอ เอาเป็นว่าพี่ไปก่อนแล้วกัน เอาไว้เจอกันงานหน้านะน้องซี ฉันยืนมองส่งสตาฟคนนั้น โบกมือลาชิ่งหนีอยู่พักใหญ่ เพราะพยายามนึกให้ออกว่าเธอชื่ออะไรกันแน่ ฉันจำได้ว่าเคยเจอเธอมาหลายหนจนคุ้นหน้า แต่ก็ไม่เคยจะจำชื่อได้สักหนเช่นกัน จนแล้วจนรอด ฉันก็ยังนึกไม่ออกอยู่ดีว่าชื่ออะไร แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญ เพราะคนจ่ายค่าจ้างฉันไม่ใช่เยนั่น เพราะงั้นฉันเลยยักไหล่กับตัวเองเบาๆ เลิกใส่ใจไม่เข้าเรื่อง แล้วหันหลังเดินออกมาจากสตูดิโอ ฉันเดินเข้าไปในห้องแต่งตัว และถอดเสื้อผ้าที่คงใส่ออกไปไหนตอนไหนในโลกภายนอกสตูดิโอไม่ได้ออกจากตัว จากนั้นก็เปลี่ยนเป็นเสื้อยืดพอดีตัวกับกางเกงขาสั้นสบายๆ แล้วเดินไปเข้าห้องน้ำ เช็ดเครื่องสำอางหนา ปากแดงแจ๋ตามคอนเซปต์ของงานถ่ายแบบออกจนหมด ก่อนล้างหน้าตบท้าย แล้วเปิดกระเป๋าเครื่องสำอางใบเล็ก หยิบ loose powder มาทาเพื่อให้หน้าไม่มันเกินไปนัก เสียงเปิดประตูห้องน้ำรวม ซึ่งเดิมมีฉันอยู่แค่คนเดียวดังขึ้นเบาๆ ตามมาด้วยเสียงรองเท้าส้นสูงแบบแหลมๆ กระทบพื้นกระเบื้องในห้องน้ำดังตามมาติดๆ อุ๊ย ซีอาร่านี่นา เสียงทักนั่นทำให้ฉันเหลือบตามองผ่านกระจกบานใหญ่ไปยังมุมทางด้านหลัง ซึ่งสะท้อนให้เห็นภาพของผู้หญิง3คนที่กำลังเดินเข้ามาภายในห้องน้ำ ก่อนที่หนึ่งในนั้นจะเอ่ยทักทายฉัน แล้วตามติดมาด้วยเสียงแหลมๆ จากอีก2คนที่มาด้วยกัน อ้าว ไม่อยากเชื่อเลยว่าเธอใช้ loose powder ธรรมดาธรรมดาแบบนี้ตอนจะกลับบ้านน่ะ แหม ซีร่า เขาเป็นถึงนางแบบชื่อดังนะ จะใช้อะไรมันก็ดูดีไปหมดทั้งนั้นล่ะ ดีไม่ดีของพวกนี้ก็ได้มาฟรีจากสปอนเซอร์ด้วยละมั้ง <sighs> ก็นั่นน่ะสินะ เสื้อยืดนี่ก็ของฟานเซ่ใช่หรือเปล่า ที่เธอเคยถ่ายแบบให้คราวก่อนน่ะ ฉันปิดกระป๋อง loose powder หลังจากทามันทั่วหน้าแล้ว ก่อนจะเก็บลงกระเป๋าเครื่องสำอาง แล้วหยิบลิปสติกออกมาแทน อ๋อ จริงสิ พวกเราน่ะ ซื้อหนังสือถ่ายแบบของเมคที่เธอลงปกเดี่ยวมาแล้วด้วยล่ะ เหลือเชื่อเลยนะ ที่ได้ถ่ายปกของเมคน่ะ ขนาดเราพยายามแทบตาย ยังไม่เห็นจะเคยได้ถ่ายแบบลงปก
Sample complete. Ready to continue?